เอาละครับผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนคุณผู้ชมนั้นรับของฟรีในเกม Minecraft เนาะ ซึ่งก็เป็นแบบว่าของฟรีที่แบบว่าเขาแจกฉลองครบรอบ สิบห้า ปีของเกม Minecraft เนาะซึ่งก็บอกได้เลยว่าแจกเยอะมาก และก็อีกอย่างนะครับผมนะผมบอกได้เลยว่าเกม Minecraft ลดราคาคือแบบว่าหนักมาก คือใน Play Store เนี่ย ของ Android เนาะคือแบบว่าลดเหลือ เจ็ดสิบแปด บาทเนี่ยแต่ของ iOS เนี่ย ลดเหลือ เจ็ดสิบเก้า บาทโอ้โหบอกได้เลยโคตรถูก ส่วนของในคอมนั้นผมก็ไม่แน่ใจเนาะก็คุณผู้ชมไปดูเอาเองแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค ผมอาจจะพูดมากพอเนาะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแบบว่ารับของฟรีกันเลย ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยให้เราแบบว่ากดมาตรงที่เอ่อ Marketplace เนาะ ตรงนี้ตรงนี้อ่ากดมาเลย เสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นหน้าแบบนี้เนาะเอ่อจะเห็นอะไรเยอะแยะไปหมดเออแหละก็ไม่ต้องสนใจเนาะให้คุณผู้ชมมาสนใจตรงนี้ ตรงนี้นะตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นหน้าอ่าเขาเรียกเป็นหน้าโปสเตอร์ตรงนี้เนาะ คืออ่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็ต้องขออภัยนะแต่ผมจะสอนแบบว่าให้คุณผู้ชมแบบว่ารับได้ง่ายเนาะ ก็คุณผู้ชมจะเห็นคำว่า view gift ตรงนี้ view gift เนาะก็กดไปเลยตรงนี้ อ่าเสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมาในหน้าต่างของตรงนี้เนาะซึ่งไอของพวกเนี้ยคือผมรับไปแล้วเนาะรับไปแล้วคุณผู้ชมก็แบบว่าสามารถมารับแบบว่าเพิ่มเติมได้เนาะ ก็นั่นแหละครับก็คือแบบว่าถ้าเราแบบว่าไม่ได้รับอ่าวันวันแบบที่มันผ่านมาเนาะก็คือแบบว่าเราสามารถแบบว่ารับซ้ำได้ก็คือผมรับแล้วเนาะ โอเคของผมเป็นวันนี้ก็รับไปเลยกดฟรีตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้กดไปเลย โอเคก่อนที่จะไปดูแบบว่าเรารับเสื้อผ้าเสร็จแล้วเนาะ ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ตรงวันที่เจ็ดเนาะ ให้เรากดเลื่อนไป อ่ามันจะมีวันที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เพิ่มมาเนาะแล้วก็ วันที่สิบห้าก็อย่าลืมมารับกันนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของเสื้อของเราบ้าง ซึ่งเสื้อของเรานั้นก็อยู่ในแบบว่าแต่งตัวเนาะ แต่งตัวเลยให้คุณผู้ชมมาหาดูอ่าผมยกตัวอย่างเสื้อเสื้อแล้วกันเนาะ อยู่ไหนนะ อ่าอันนี้ไม่ใช่นี่หว่า นี่ซึ่งเสื้อที่ผมรับมาก็อยู่ตรงนี้เนาะก็ให้คุณผู้ชมไปรับกันนะครับผมนะ
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด